ตอนมู่กับสมพงษ์สลับร่างกัน คำเตือนคลิปวิดีโอนี้ไม่มีสาระใดๆมีแต่ความบันเทิงและความฮาสิ่งที่ทำในคลิปอย่าเก็บไว้เอาไปคิดและเอาไปฝันตอนนอนและสุดท้ายคำเตือนนี้ไม่มีสาระใดๆงั้นเราไปดูคลิปกันเลย
ช่วงนี้ก็หน้าฝนนะคะนักเรียนยังไงก็ดูแลตัวเองดีๆนะเดี๋ยวก็เป็นหวัดเป็นไข้ไม่ได้มาโรงเรียนเดี๋ยวก็เรียนไม่ทันเพื่อนนะลูก
ไอ้สมพงษ์ไม่ต้องดูแลตัวเองเลยครับครู
อ้าวทำไมล่ะนายโม่
เพราะว่ามันมีหวานใจมาดูแลให้คร
อ้าวไอ้โม่กูอายคนนะเว้ย
ับ
โอ้บ่าวสมพงษ์มีแฟนแล้วว่ะ
บายบายบายสมพงษ์มีหวานใจแล้วเหรอ
โอ้สมพงษ์ไม่ธรรมดานะช่วงนี้นะ
เฮ้ยพูดบ้าอะไรวะไอ้โม่เฮ้ย
แหมแหมไหนสมพงษ์เอ้ยไม่เบาเลยนะแกเนี่ย
ไอ้โม่มันก็พูดไปเรื่อยครับครู
อ่าเลิกเรียนแล้วจ้าหัวหน้าบอกได้
เอ่อนักเรียนทั้งหมดทำความเคารพส
สวัสดีค่ะคุณคุณคร
วัสดีครับคุณครู
โอ้ยกูว่าฝนมันต้องตกแน่เลยวะไอ้โม่
โอ้ก็รีบเดินดิทำไงได้วะเฮ้ย
เฮ้ยยังไงกูว่าไปหลบฝนที่ป้ายรถเมล์ก่อนดีกว่าว่ะ
เออดีเหมือนกันไปดิไปเดี๋ยวฝนเปียกดิเปียกฝนโอ้ถ้าฝนมันตกนี่เราต้องรอให้มันหยุดจนกว่ามันจะค่ำไม่เหรอวะ
ก็คงตรงนั้นแหละไอ้โม่ก็เราไม่มีทางเลือกแล้วนี่
กูว่าดูท่านะฝนน่าจะยังไม่ตกหรอกกูว่าเรารีบกลับตอนนี้แล้วดีกว่าป่ะ
เออเอองั้นงั้นก็รีบไปดิเดี๋ยวมันจะตกก่อนเอ้ย
แล้วรีบเดินดิสมพงษ์ฝนมันตกก่อน
อย่าเพิ่งตกนะเว้ย โอ้
โอ้ยผมผมง่าย
ย ไอ้นี่เราตายหรือยังเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยเป็นไรเลยวะ เฮ้ยเอาแล้วทำไมยังไม่เป็นไรเลยวะเฮ้ย
ฮะไหนเออเออว่าไม่เป็นไรเลยเฮ้ย
เฮ้ยกู
กูนี่เฮ้ย
นี่ เฮ้ยแล้วกูมาอยู่ร่างมึงได้ไงเที่ยวไอ้สมพงษ์
จากที่กูเคยดูหนังมานะเออสาเหตุต้องเกิดจากเราสองคนโดนฟ้าผ่าแน่เลยวะ
โอ้ยชิบหายแล้วแล้วเราจะกลับร่างได้ไงวะเนี่ย
เออเราลองให้ฟ้าผ่าใหม่ดู
โอ้ ลองดูลองดูตอนนี้เลยไปเร็วเฮ้ยผ่าดีวะเฮ้ยบ้าดิ
เฮ้ย ผ่าลงมา เฮ้ยอยากกลับแล้วแล้วเอาไงดีวะ
เฮ้ย ขอร้องเฮ้ย
เฮ้ยไม่น่าผ่าหรอกวะไอ้โม่
เฮ้ยฝ่าผ่าหัวมึงเอ้ย
งั้นตอนนี้เราก็ต้องกลับบ้านก่อนกูกลับบ้านมึงแล้วก็มึงกลับบ้านกูเพื่อไม่ให้ใครรู้โอเคไหม
เออกลับมาแล้วครับ
อุ้ยกลับมาแล้วเหรอลูกขึ้นไปอาบน้ำก่อนสิแม่ทำกับข้าวไว้รอไว้เยอะเลยนะ
เออ ครับเออ โอ้แม่สมพงษ์ทำกับข้าวไว้เยอะจังวะหิวเลยว่าน่าอร่อยจังนะเออกินตอนนี้แหละไม่ได้เลยครับแม่หิวแล้ว
เออเอาปกติลูกต้องอาบน้ำก่อนนี่แล้วค่อยมากิน
เอออ๋ออ๋อโอเคครับแม่เฮ้ยลืมลืมลืมไปอาบน้ำก่อนนะครับเออโจโจ้เออบ๊ายบายครับ
อะไรของเขาอะเป็นแปลกๆนะวันนี้ อ่าเอ้ยแม่อยู่ไหนวะเออจะจะทำเฝ้าได้ไงดีวะเนี่ยอ่ามีใครอยู่ไหมครับ
เออเออพอดีเลยนี่มึงไปล้างถ้วยเลยนะไอ้โม่มันนอนรอมึงในซิงค์ตั้งแต่เช้าแล้ว
อ้าวเออเออหิวครับแม่เออมีอะไรกินไหมครับ
เฮ้ยไม่มีอ่ะรอกินตอนค่ำไปล้างถ้วยไปเฮ้ยไป
เฮ้ยแม่ไอ้โม่ขยันใช้จังวะ เฮ้ยเหนื่อยเว้ย
อาบน้ำดีกลัวโอ้โหห้องน้ำไอ้สมพงษ์ก็หรูเหมือนกันนะเนี่ย เลี้ยวน้ำนี่ก่อนหิวข้าวแล้ว โอ้ กระจุยสมพงษ์ทำไมมันเล็กจังวะ เล็กกูเด็กอนุบาลอีก
ว้ายกว่าจะเสร็จโอ้ยเมื่อยมือหมดแล้ว
นี่ไอ้โม่พ่อแก่ล้างถ้วยเสร็จแล้วก็ไปกวาดบ้านแล้วก็ถูด้วยนะครับเออแล้วก็อย่าลืมไปกรอกน้ำใส่ตู้เย็นและแกได้มึงก็ไปซักผ้าอะไรอย่างที่มึงแค่ไม่เป็นอาทิตย์ด้วยรีบทำเลยนะแล้วมาทำกับข้าวช่วยแม่
ชีวิตไอ้โม่ทำไมมีอะไรทำเยอะจังวะเฮ้ยอยากกลับบ้านคิดถึงบ้าน
สมพงษ์มากินข้าวเร็วลูก
อาหารเต็มโต๊ะเลยอันนี้ก็ชอบอันนั้นก็ชอบโอ้ยสวรรค์โอ้ เฮ้ยกินเลยนะครับ ลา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  ชีวิตมีความสุขจังเว้ย
ปวดเมื่อยตัวไปหมดเลยว้าย
อ้าวสมพงษ์ทำไมมึงนี่มึงมาสายจังวะโอ้เสียภาพแล้วกูหมดเลยเนี่ย
แหม พูดอย่างกับว่ามึงเคยมาเช้าไอ้โม่
แน่นอน
การเป็นเมืองเนี่ยแม่งโคตรเหนื่อยเลยว่ะกลับไปบ้านเนี่ยต้องทำอะไรอีกหลายอย่างเลย
<laughs> แต่เป็นมึงเนี่ยสบายสบายฮะหนอ
ไม่พูดกับมึงละ
อ่าอย่าลืมนะคะนักเรียนว่าเมื่อวานเรามีการบ้านเอามาส่งค่ะ
นี่ครับครู
นี่ค่ะ
นี่ค่ะ
นายโม
ความโ
โอ้ยโถ่เอ้ย ไอ้โม
โอ้ยมีอะไรวะสมพงษ์
โอ้ยการบ้านกูอ่ะมึงได้ทำมาไหม
โอ้โห เออไม่ได้ทำอ่ะ
ปะโถ ยแล้วทำไมมึงไม่ทำมาวะ
โอ้ก็กูลืมอ่ะกินอิ่มแล้วง่วงแล้วก็นอนเลยอ่ะ
โอ้ยไอ้โม่
การบ้านวันนี้เป็นนายสมพงษ์นะที่ไม่ได้ส่งคนเดียวในห้องงั้นวันนี้เธอก็ไม่ได้คะแนนของคาบนี้นะนายสมพงษ์
ครับครู
เฮ้ยยังไม่น่าหัวเราะอีกไอ้โม่ไอ้โม่
อ่ะข้อที่สองนะคะสี่สิบห้าคูณแปดสิบห้าได้เท่าไหร่คะ นายมู่ตอบค่ะ
เออสามพันแปดร้อยยี่สิบห้าครับครู
โอ้ยโม่เก่งว่ะ
โอ้โหเก่งมากนายโม
อ่าครับ
ปกติเธอนี่ตอบไม่ได้เลยนะเนี่ย
โอ้เก่งมากเลย
ข้อต่อไปค่ะห้าสิบหกคูณเจ็ดสิบห้าได้เท่าไหร่คะอ่านายสมพงษ์ตอบ
โอ้แลมโบกินี่อุ้ยลืมวาดรอวาดแป๊บหนึ่งหู
โอ้ยไอ้โม่
เฮ้ยอยากให้วาดอีกคันเหรอ
ครูถามร่างกูอยู่
เออเออครับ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 อะไรครับเออ
ครูถามว่าห้าสิบหกคูณเจ็ดสิบห้าได้เท่าไหร่ฮะ
เออเออเท่าไหร่วะสมพงษ์เออเท่าไหร่
โอ้ยมาโถเอ้ยสี่พันสองเฮ้ยสี่พันสองเฮ้ย
เออฮะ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 
สี่พันนี่เฮ้ยสี่พันสองเนี่ย
อ๋ออ๋อ สี่พันนิ้วครับ
สี่พันนิ้วสี่พันนิ้ว
อ้าวไม่ถูกเหรอสมพงษ์บอกเขามั่วเหรอวะเฮ้ยเขินหมดเลยอ่ะ
เฮ้ยกูถามหาการคูณไม่ได้ถามหาความยาว
เอ้ยไอ้โม่ปะโถเอ้ยวันนี้กูโคตรอายโคตรอายอายที่สุดในชีวิตอ่ะ
เอาหน้าเพื่อนกูขอโทษ
เฮ้ย มึงมากูเลยไอ้โม่เฮ้ยมาดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวสมพงษ์เดี๋ยวเดี๋ยวมึงพากูไปไหนเนี่ยเฮ้ยสมพงษ์
มาแล้ว
เฮ้ยมึงพากูมาที่นี่ทำไมวะ
เฮ้ยก็มาให้ฟ้าผ่าไงวะเราจะได้คืนร่างสักที
โอ้กูยังไม่อยากออกจากร่างมึงเลยร่างมึงอ่ะสบายสบายเวลากลับบ้านไม่ต้องทำอะไรเลยอ่ะ
แต่กูสิจะตายแม่มันก็ขยันช้าจังเลยวะไอ้โม่อ๋อ ว่าผ่านแล้วอ๋อ
เออว่าแต่มึงพากูมางานศพใครวะไอ้สมพงษ์
อ๋อญาติกูเองอ่ะกูไม่มีเพื่อนกูก็เลยชวนมึงมาด้วย
อ๋อแต่ก็โชคดีเนาะที่เราอ่ะโดนฟ้าผ่าอีกรอบแล้วก็กลับมาคืนร่างของตัวเองได้
อ่ากูก็รู้สึกโคตรโชคดีเลยว่ะท่านผู้ชม
ก็จบลงไปแล้วนะทุกคนสนุกกันไหมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะทุกคน